เฉพาะ อ่า ด่านเขาเรียกว่าด่านอะไรนะ เฉพาะด่านสิบอะนะ เฉพาะด่านสิบเราควรใช้ damage เดียว นะ damage เดียว แน่นอนด่านสิบ นะฮะ คือถามว่าด่านสิบทำไมควรใช้ damage เดียว เพราะเราต้องตีพี่ล็อกกี้ไอตัวเนี้ย ล็อกกี้ไอตัว <laughs> ไอตัวทั่วไปมันเป็นตัวสุดท้าย นะครับผม เราจึงควรใช้ damage เดียวนะฮะ เฉพาะด่านสิบนะ ไอเขาวงกตแบบเนต้านะ คุณตีใครก็ได้นะฮะ แต่ว่า พี่ล็อกกี้เนี่ยควรเป็นตัวสุดท้ายเลย เท่านั้นเอง มันมียากแค่ด่านนี้ด่านเดียว เพราะว่าถ้าเขาตายก่อน เกมมันจะ อ่า ให้ ให้ ให้เป็นอมตะ อ่ะ หลบ ไอ้ที่หลบนี่เราไม่ได้กลัวเขานะ เรากลัวเขาตายก่อนนะ เฉพาะด่านสิบเนี่ย มันมีอยู่ด่านเดียว เท่านั้น อ่ะ เห็นไหม คือคุณจะใช้ฮีโร่อะไรก็ได้ แต่ควรเป็น damage เดียวอ่ะ มันจะดีกว่า เท่านั้นเอง ของ เอ่อ อะไรนะ เขาวงกตของเนตต้า แต่ถามว่าถ้าคุณเอา ลินเอาใครมาเนี่ย เดี๋ยวมันไปโดนเขาตายเนี่ย มันจะงานเข้า อ่ะ เราก็ต้องหลบไปหลบมาอย่างเงี้ย นอกนั้นก็ปล่อยออโต้ไปได้เลย อ่ะ พอพี่ พอคนอื่นตายหมดแล้ว ก็เรียบร้อย พี่ล็อกกี้ มีเท่านั้นเอง นี่ไง เห็นไหมฮะ เฉพาะด่านสิบเท่านั้น ด่านเดียว ที่เราควรจะใช้ฮีโร่ประเภท damage เดียว เจอินนางตายได้รอบเดียวนะ จะมีด่านสิบด่านสิบสี่ถูกป่ะ เออเท่านั้นแหละ อ่ะด่านอื่น auto แผนที่ผมมาได้เลยด่านคิตตันก็เหมือนกัน คุณตีลีน่าก่อนนะ คิตตันสะท้อนมันก็มาเจอกับไอตัวไอเนี่ย เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ อ่าตัวลูดี้ นะฮะทำอะไรไม่ได้หรอก การตั้ง mastery เหรอ ผมตั้งอย่างนี้แหละ ใช้ damage หมู่ เหมือนเดิม mastery ผมไม่ได้มีอะไร พิสดารนะ พอถึงด่านสิบห้าก็เหมือนเหมือนเดิม กลับไปใช้แผนเดิม นะ ด่านสิบห้าก็เหมือนเดิม ความจริงดูดี้มันต้องตายบ้างนะ ผมใส่ชุบชีวิตเข้ามานะ ออกไปใส่ชุบชีวิตแล้วนะ อ๋อตาย เอาไม่ใช่รูดี้ตายตัวเดียวด้วยนะ ไอ้นี่ก็ตายด้วยนะ ไอ้อะไรนะ ลิน <laughs> ด่านสิบห้าก็คือผมไปใส่ชุบชีวิตให้กับรูดี้ แล้วก็ ไอ้ตัวอลิส ไอ้ตัวเคลวิส รอบแรกเข้ามาถึงปั๊บ เอ้า รูดี้ตาย เคลวิสตายแล้วก็กระจายเลย ก็แผนเดิมมันแหละ เนี่ย แผนนี้แหละ ใส่ชุบชีวิตนะ เท่านั้นเอง แล้วก็ไอ้นี่ผมก็เปลี่ยนไม่ใส่คีแล้วนะ มาใส่ไอ้ตัวนี้เท่านั้นเอง อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมใส่สร้อยอีวาน อ่ะ เดี๋ยวผม ผมขอลงแค่สามด่าน สิบ สิบสี่ แล้วก็สิบห้าก็พอนะ โอเค ปิดจ็อบ ปิดจ็อบไวมากนะครับผม ว่างก็เข้ามาเล่นปิดจ็อบเลย อ่ะ ต่อไปก็ถึงกองแช่งนะ ผมไปหมุนให้มันไปตั้งห้ารอบแล้ว เพราะยังไงมัน โอ้โห มันการันตีไง คิดว่ากี่รอบวะรอบเนี้ย ชนเพดาน แต่อีกตัวผมได้ไปแล้วนะ อีกตัวผม เปิดไปไม่กี่รอบก็ได้ไปแล้ว อ้าว เรียบร้อย โอ้โห อลังการน้องพีเม่ พีเน่มาแล้ว
어?
โอ้โห ทำซะสวยเลย ก็ยังเหลืออีกหกพันกว่านะ หมุนไปกี่รอบก็ไม่รู้อะ สัตว์เลี้ยงขอศึกษาก่อน ค่อยว่ากัน